ฝั่งได้แค่ไหน นั่นอธิตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน การบวช เนี่ยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลถ้าตั้งใจบวช ตั้งใจพฤติปฏิบัติตั้งใจรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งเป็นไหนมันก็เป็นบุญกุศล ถ้าบวชเล่นตามประเพณีมันก็เป็นบาปกุศลมันก็กลับกันนะหน้ามือเป็นหลังมือนะ งั้นพวกที่ทรงฤทธิ์ทรงเดชเมื่อพระเทวทัตมันจะตกมหาเวจีนรกหรือนั่น เราก็พิจารณาเรื่องนั้นแหละแล้วพวกอลัชชีเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยก็ไม่เห็นว่ามันไปดีไปตกนรกหมดไปตกนรกหมดนั่น ผู้ทำลายศาสนาก็ไม่เห็นว่ามันไปดีมันก็เห็นมันตกนรกหมดนั่น ผู้ที่ปิดกั้น ความดีก็เหมือนสุปพุทธะอย่างนี้นะก็จะเห็นไปตกมหาเวจีนรกนั่น แล้วปิดกั้นปิดกั้นคุณงามความดีของพระพุทธเจ้านั่นที่จะออกสงเคราะห์สงหาโลกก็เพียงออกบิณฑบาตแค่นั้น ไม่ยอมที่จะให้พระสมณโคดมพุทธเจ้าไปบิณฑบาตดูที่สุปพุทธะนั่น ไอ้ เสวยน้ำจันทร์ขวางทางเลยพระเจ้าก็เสด็จกลับก็สงสาวกเป็นห้าร้อยนั่น นั่น ก็ตัดแก่ อานนท์ว่าอานนท์อีกเจ็ดวันนะแผ่นดินจะสูบสุปพุทธะนั่นเห็นไหมนะ มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นนะนี่ก็พูดถึงว่าการทำเพื่อ ปิดกั้นคุณงามความดี นั่นทำชั่วเพื่อปิดกั้นปิดกั้นคุณงามความดีนั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ นี่ก็จะไม่คิดว่าตัวเองชั่วนะ คิดว่าตัวเองทำถูกนี่มันก็เป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยก็เหมือนพระนางกินจมาวิกาอย่างนั้นนั่นก็ว่าขวางคุณงามความดี ขวางธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยอย่างนั้นเลยพวกที่ขวางธรรมของหลวงตามันยังตายของตายหากันหมดนั่น นั่นขวางธรรมของ หลวง ปู่คำพองติโสนมันก็เลยตายของตายหาหมดที่ภาคใต้นั่นดูที่ลูกเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาดิ กว่าที่หลวงปู่คำพองติโสจะปราบพยศพวกพระ เถรเณรชีอยู่ภาคใต้ได้ไม่ใช่ธรรมดานะ นั่นไม่ใช่ว่าต้องศาสนาอื่นศาสนาอื่นเขาหาเรื่องนะลูกนะ อันนี้พวกเรามันหาเรื่องกันเอง นั่นกว่าที่หลวงปู่คำพองติโสนี่ เออจะ กำละพวกนี้ได้ด้วยขันติบารมี ไม่ประทุษร้ายตอบ ตายหมดนะลูกนะเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลตายเรียบเลยนะ อืมจนถึงเจ้าคณะ คนนี้เป็นเป็นชุดที่สาม คิดได้ยังไงไม่ทราบก็เลยพาเหล่าลูกศิษย์ลูกหามากราบขอขมา อืมหลวงปู่คำพองก็ ยิ้มรับแล้วเออนี่เราก็สวดไอ้ไอ้รับนิมนต์ไปด้วยกันนะก็สวดมนต์อะไรเรื่องอะไรก็ร่วมกันเราอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันพวกพวกเราเป็นพระเป็นธรรมะด้วยกันก็สมควรที่จะเข้าใจเรื่องหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเราเป็นลูกของพ่อเดียวกันไม่สมควรที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันสมควรที่จะเป็นอวัยวะเดียวกันดูดิ หลวงปู่คำพองติโสทั้งเขาที่ถีบ เราลูกศิษย์ลูกหาตกคันนานู่นน่ะดูดิจะขนาดไหน นั่นเรียกว่าผู้ประทุษร้าย ผู้ประทุษร้ายอีกหนึ่งไม่ประทุษร้ายตอบไง ประทุษร้ายผู้ไม่ประทุษร้ายตอบย่อมมีโทษหนักนี่เรื่องของเรื่องมันอย่างนั้นพวกนี้จึงตายของตายหาก็ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ นี่แล้วก็พิจารณาดูบอกว่าเอ้ยพิจารณาดูว่าหลักธรรมหลักวินัยนี่เลิศประเสริฐขนาดไหนนั่นแล้วพิจารณาก็ลงตรงนั้นปั๊บนั่นนะ ถ้าไม่มีธรรมไม่มีในคลองใจมันก็เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเปรตเป็นผีเป็นผีหาจาตานในเพศของพระเหลืองด้วยเป็นพระเหลืองห่มหมาต่อไปนั่น นี่แหละเราสลดหดหูว่าทำไมพวกพระที่เร็วๆทำสามจึงอยู่ได้นานแท้ ทำลายศาสนาหนักนะสักกันเทนี่แหละเรานึกถึงธรรมของเราเราสลดหดหูนะเราพูดให้ลูกให้หลานฟังทั่วโลกนี่แหละนี่เราสลดหดหูของเรา แล้วทำไมเราพวกนี้จึงอยู่ได้นานแท้ เนี่ย ไม่ใช่พระไม่จำไม่ใช่สมณะก็อวดตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะ หาเรื่องหาเราบาตกปฏิกาอืมอาศัยเส้นอาศัยสายทำลายคนนั้นทำลายคนนี้ดูที่ลูกทำไมมันอยู่ได้นานขนาดนั้นพวกเปรตพวกผีหรือว่าพวกพระเหลืองห่มหมากลุ่มนี้นะ นี่พ่อพูดตามความจริงนะลูกนั่นหรือทั่วโลกก็ฟังด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไม่รวมตัวกันรักษาไว้ซึ่งคุณงามความดีหรือนั่นจึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือนั่นจึงมูลมรดกของผู้เป็นพ่อหรือ นี่เรื่องของเรื่องมัน อันนี้คนพระดีก็อยู่ยากดีนะพระชั่วก็เป็นพระผู้ปกครองไปนั่นก็จะทำอะไรก็ทำนี่ไม่พอใจคนนี้ก็หาเรื่องหาราวให้เขากระดอดกระเด็นออกไปดูที่ไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจกำนันไม่พอใจแล้วก็อาศัยเส้นอาศัยสายใหญ่ ทำลายล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์เขาก็ดูที่แล้วทำไมมันจึงอยู่ได้นานขนาดนั้น เทวดาก็น่าจะมีหูมีตาบ้าง ให้มันอยู่ได้นานอะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ พวกโจรปล้นศาสนานี่กึ่งพุทธกาลนี่สมควรที่จะรักษาดูแลปกป้องร่วมกันที่ทั้งพระทั้งพวกเทวดาทั้งพวกพรหมในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลนั่น ไม่ใช่ว่าพากันนิ่งดูได้ก็ทำไปเถอะอืม พวกเราก็อยู่ของเรานี่แหละเออว่ามนุษย์มันจะทำชั่วมันก็เรื่องได้รับกรรมของมันนั่นละ มันก็ใช่แต่มันก็ไม่ใช่มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะรักษา สมัยก่อนนี่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ก็พวกเราเป็นผู้ที่ดูแลปกป้องพระพุทธเจ้าและปกป้องพระพุทธศาสนานั่น ในการที่พระสงฆ์สาวก ในการที่พระพุทธเจ้านำพระสงฆ์สาวกไปโปรดเมืองแห้งแล้งพวกเธอก็เป็นผู้ที่ดูแลปกปักรักษาพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นจะว่าจะว่ายังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะพระมหากัสสปะเถระเจ้าพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพวกเธอก็ดูแลปกปักรักษาอยู่ตลอดจะว่าไงอีก พระอัญญาโกณฑัญญาหรืออะไรก็พวกนี้ก็พวกเธอก็ดูแลปกปักรักษาอยู่นะ และสมัยปัจจุบันนี่ มีผู้ปฏิบัติหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นก็พอมีอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วพวกเธอทำไมจึงนิ่งดูดายเล่าไม่มาช่วยกันเล่าเนี่ย นั่นเห็นสมัยหลวงปู่คำพองติโสไหมล่ะ เฮ้ยใครจะไปเตะได้เหรอนั่นตายหงตายหาหมดนั่นแหละ นั่นก็เทวดา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็อยู่ในหมื่นโลกธาตุแสงกดจากว่าก็เต็มโลกเต็มสงสารอยู่โสดาสกิทาคาอนาคาก็มีอยู่นะ ยุคกึ่งพุทธกาลก็สมควรยิ่งที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่ว่านิ่งดูได้ใช่ไหมล่ะอืมเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็หาเรื่องมันที่ไอ้ทำลายมันที่มันก็พวกนันทยักษ์นั่นทุบหัวพระสารีบุตรอย่างนั้น นั่นพวกเราต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ คำว่าหนึ่งอันเดียวกันก็คือเทวดาจะเลวไปหมดหรือเทวดาจะดีไปหมดเนี่ย มันก็เหมือนมนุษย์นี่ละ อืมที่พอพูดถึงว่าการที่จะกราบไหว้เทวดาเราก็ต้องได้คุยได้พูดได้จากันซะก่อนสมควรที่จะกราบที่จะไหว้กันตามธรรมตามวินัยมันก็มีก็เหมือนที่เรานี่ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่กราบไหว้กันนี่มันสมควรยิ่งนะลูกนะ นั่นปกป้องดูแลพระพุทธศาสนาร่วมกันมันถึงจะถูกจะต้องไม่ใช่ว่าเป็นโอ้ยพากันเพิกเฉยให้ ให้พวกเทวดาเลวทรามทำลายศาสนาให้พระที่เลวทรามทำลายศาสนานี่ แต่ว่าเรานี่มันเป็นเดือดเป็นแค้นแทนพ่อเราไม่ใช่อะไรหรอก ในช่วงยุคในในช่วงกึ่งพุทธกาลนี่อยากเห็นศาสนาเจริญรุ่งเรือง นั่นไหนล่ะพญาธรรมิกราชอยู่ไหนล่ะ นั่นออกมาที่นั่นนั่นเห็นไหมล่ะลูกนั่น นี่ใครก็ออกมาทุกวันนี้ก็ว่าเป็นพญาธรรมิกราช <laughs> ดูที่ลูกนั่น แม่จีอรหันต์อรเหินอรวินก็ว่าเป็นพญาธรรมิกราชนี่ พระศรีอานศรีอื่นแล้วก็ว่าเป็นพญาธรรมิกราชดูที่ นี่คนงี่เง่าคนงี่เง่ามันก็เยอะนะลูกนะ ลูกต้องเข้าใจได้ว่านะ ถ้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ต้องเหาะเหินเดินฟ้าได้ ล่องหนหายตัวได้ ถ้าเป็นของจริงก็ล่องหนหายตัวให้ดูที่ เหาะเหินเดินฟ้าให้ดูที่ นั่นนี่แค่นั้นล่ะมันก็จบแล้วนี่ ไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปเอายกตำรามาหรอกเอายกปัจจุบันนี่นี่ก็พอแล้วนี่ เอาไหนจะบอกว่าพระพุทธเจ้านี่ก็เหาะเหินเดินฟ้าได้ทุกพระองค์ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพได้หมดนี่ไหนก็บอกแต่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เหาะเหินเดินฟ้าให้ดูที่ ล่องหนหายตัวให้ดูที่ นั่น ห้ามดินห้ามน้ำห้ามไฟห้ามลมให้ดูที่ สมควรที่จะเข้าไปจิตเวชกันหมดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้คือความ เขาเรียกว่า คนมันเป็นโรค เมื่อคนมันเป็นโรคไอ้ ความที่เป็นเชื้อโรคมาตั้งแต่เดิมๆตั้งแต่หลายภพหลายชาติมันก็โผล่กันขึ้นมาที่ นั่นนี่ก็ว่าโรคจิต จิตวิโปลานั่นเป็นอย่างนั้นแหละจะบอกว่าเป็นพระโน่นเป็นพระนี่ไม่ว่าทั้งหญิงไม่ว่าทั้งชายยิ่งเลอะๆเทอะๆในกึ่งพุทธกาลนี่ลูกนะนี่แหละที่พ่อพูดถึงก็สมควรนะพวกเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลที่จะรวมตัวกันนั่น หลวงปู่ไม่อยากเห็นศาสนาที่จะจมในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่อะไรหรอก หรือยังไงก็แล้วแต่ใจนะนี่เราพูดให้ฟังนี่เพราะว่าเทวดานี่ เป็นเทวดาที่สัมมาทิฏฐิในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลที่บนนี้บัตรพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกก็มีเยอะอยู่นี่ท้าวสักกะท้าวมหาพรหมอย่างนั้น พระกาพรหมอย่างนั้นก็เต็มโลกเต็มสงสารอยู่นั่นหรือว่าสุทธวาสห้าชั้นอย่างนั้น นั่นก็มากราบมาไหว้พระพุทธเจ้าตลอดตลอดอยู่ในช่วงพระพุทธเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ที่จะว่าไงล่ะ อย่าเชื่อเรื่องตำรามันก็มีตำราให้ศึกษาความรู้ดูนั่น นั่นมันก็สัมผัสสัมพันธ์อยู่ตลอดนี่พูดให้ฟัง อย่างนั้นการที่บรรพชาที่จะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็พึงศึกษาหลักธรรมหลักวินัยให้ดี นั่นแหละ ตัวนั้นแหละตัวเป็นมหาบุญที่สูงสุดในพุทธศาสนา นั่นแต่ว่าเป็นรากแก้ว หรือจะเป็นลำต้นหรือจะเป็นใบหรือเป็นกระเปลือกเป็นกระพี้อะไรก็ตามก็อยู่ที่ธรรมที่วินัยรวมกันทั้งแก่นทั้งกระพี้ทั้งรากแก้วรากฝอย เออทั้งใบกิ่งก้านสาขาทั้งหมดนั่นแหละนี่พูดให้เข้าใจไม่ใช่อะไรหรอกนี่ภาคเราไม่ค่อยเป็นที่ บทมาก็เออเอาผ้าเหลืองนี่วัดเนี่ยกูหาอยู่หากินได้อย่างสบายกูกูสูต้องกราบกูนี่เห็นไหมล่ะกูศีลมากกว่าสูเปรตผีไหมล่ะ นั่นเหมือนโยมมาเมื่อวานนี่โอ้ยมันก็น่าสงสารนะ พระเร็วๆซ้ำๆกลับอยู่ได้ คนดีกลับถูกทำลายนี่มันเป็นเดือดเป็นแค้นนะเรานี่นะ นี่เดี๋ยวพวกเทวดาก็มีหูมีตาอยู่ก็สมควรยิ่งนะพ่อว่านะ นี่สมัยกึ่งพุทธกาลสมควรที่จะรวมตัวกันนะสร้างพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองร่วมกันดีไหมด้วยธรรมด้วยวินัย รักษาปกป้องผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหวังมรรคหวังผลศีลบริสุทธิ์นั่นสมาธิบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิปัญญาวิสุทธิสมาธิวิสุทธินั่นเห็นไหมล่ะรักษาไว้ที่ปกป้องไว้ที่ไม่ใช่ว่าจะทิ้งขว้างกันไปเลยอ้าวก็สร้างที่บารมีของใครของมันก็สร้างเอาเถอะ เทวดาก็กำลังสร้างบารมีมันก็ใช่แต่มันก็ไม่ใช่ และการรักษาพุทธศาสพุทธศาสนารักษาหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่การสร้างบารมีเหรอ นั่นเทวดาก็หัดเป็นเทวดาที่ฉลาดบางทีลูกเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเทวดาที่งี่เง่าอีกนะการที่รักษาหลักธรรมหลักวินัยรักษาพระผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาไอ้อุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นคนดีนี่ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐฟ้าได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยของพวกเธอไม่ใช่หรือ อย่างนั้นการเวียนว่ายตายเกิดของพระพุทธเจ้าพวกเธอก็มีหน้าที่ปกป้องดูแลรักษาไม่ใช่หรือถ้าจะพูดถึงในพระสูตรนั่นน่ะ นั่นการเกิดการอุบัติขึ้นของพระสงฆ์สาวกพวกเธอก็ค่อยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอยู่นี่นี่ นี่จะว่ายังไงนี่กึ่งพุทธกาลก็สมควรยิ่งนะเอานี่พูดให้ลูกหลานฟังนะนี่ก็สมควรยิ่งนะลูกนะมันก็ได้เวลาอันมันที่มันสมควรมันกึ่งพุทธกาลไม่ใช่ว่าพากันเพิกเฉย อันนี้ก็จะพาเจ้า นี่ไปเข้า